โอ้ย70 คิวต่อครับผม10 บาทครับผม โอ้โห เล่นทุนขนาดนี้มึงให้กูแค่10 บาททุกคน เฮ้ย โอ้โห กำเลยแบบเนี้ย พอเลยปั่นเองนะทุกคน ไม่ไหวนะครับ โอเคครับผมก็กลับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมเหมือนเดิมนะฮะกับช่อง PSK นะท่านผู้ชม อ่ะวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับเกม Lucky Neko นั่นเองนะครับ แมวนรกนั่นเองนะทุกคนเอาทุนมาที่ 19,893 บาทเลยนะครับผม มาดูกันนะฮะว่าวันนี้ Lucky นะฮะจะเป็นยังไงนะทุกคน มา เอายังไงดีวะทุกคน เปิดคลิปอย่างดีไม่รู้จะเล่นเบ็ดเท่าไหร่ดีทุนมันเยอะนะทุกคน แต่ผมหน้าวันนี้น่าจะ ซื้อบ่อยอยู่นะผมว่านะทุกคน น่าจะคุ้มนะถ้าซื้อ ปั่นเองนะครับไม่รู้ว่าจะเข้า scatter ตอนไหนนะครับแต่ถ้าซื้อก็มีความเสี่ยงเหมือนกันนะครับที่จะไม่ได้เลยนะทุกคนมันก็มีบ้างนะทุกคนเราต้องมาดูในเกมนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ แต่ก่อนที่เราจะไปเล่นกันนะทุกคนก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับ มา bet 200ไปเลย400สูงสุด400ว่ะ auto ไป30 bet 100นะท่านผู้ชมมาลองก่อนแล้วกัน โอเคเคมาครับผม120ยังไงต่อหรือเปล่าเพื่อนโอเคไม่เป็นไร ปึ๊บ ปึ๊บโอเคสวยครับดอกนี้นี่เห็นแล้ว scatter 3ตัววันหมดครับท่านผู้ชม จึ๊บนิดเดียว มาดิ50ครับทุกคนรอบนี้ สวย โอ้ย70 คิวต่อครับผม10 บาทครับผม โอ้โห เล่นทุนขนาดนี้มึงให้กูแค่10 บาททุกคน เฮ้ย โอ้โห กำเลยแบบเนี้ย พอเลยปั่นเองนะทุกคน ไม่ไหวนะครับ อุ๊ย เชี่ย scatter มาไงครับผม4ตัวทุกคน free spin 10รอบ มันเป็น200ซะด้วย มาดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับ สวยเพื่อนสวย คูณ12ไปดิ960ท่านผู้ชม มา เอาหน่อยดิเพื่อน ยังไงวะเนี่ย เคด้วยสวย 1,280 ครับผม ขอบวกรัวๆหน่อยดิอีก6 free spin อะ มายังไงคูณ18ไปครับผม720บาทนะฮะโอ้โหมาอีก1,440โอ้โหขอรัวๆเพื่อนคูณ20ไปแล้วฮะตอนนี้ มา มีบวกแน่นอนหมื่นอัพครับผมตอนนี้ก็บวกมาแล้ว 4,400 บาทเลยนะครับผม ยังไงมีหวังหรือเปล่าวะเนี่ย 7K ต้องขออภัยในเสียงรบกวนด้วยนะฮะพอดีว่าข้างบ้านทำอะไรไม่รู้นะทุกคนอุ๊ยเชี่ยดอกนี้ 7,680 7K มาดิ สวยเพื่อนสวยสุดท้ายแล้วดอกนี้ 5,200 ครับผมโอ้โห 5,200 บวกมา 20,000 กว่าบาทแล้วครับตอนนี้ เช็ดเคอะไรวะเนี่ยวันนี้โคตรคุ้มเลย นะฮะ ไม่ 2,000 สุดท้ายและท้ายสุดนะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคน ได้มาทั้งหมดเท่าไหร่วะ 22,400 บาทครับผม โอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกมอะไรก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปถอนก่อนนะทุกคน สวัสดีครับ